ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเมล็ดพืช ฝันเห็นเมล็ดพืช ฝันฝันว่าเนี่ยเห็นเมล็ดพืช ฝันว่าซื้อ ฝันว่ามีคนเอาเมล็ดพืชมาให้ ฝันว่าไปซื้อเมล็ดพืช ฝันเห็นเมล็ดพืชแปลว่าอะไร ฝันเห็นเมล็ดพืช ฝันเห็นเมล็ดพืชแปลว่า ตอนนี้ท่านมีความหวาดระแวง ณ เวลาเนี้ย ตอนนี้ท่านมีความหวาดระแวง กลัวว่าใครอ่ะจะมาแย่งคนรักของท่านไป ณ เวลาเนี้ย ตอนนี้ท่านมีความหวาดระแวง กลัวว่าใครอ่ะจะมาแย่งคนรักของท่านไป และท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ช่วงนี้ควรอยู่กับบ้านลุยงานจะดี ควรอยู่กับบ้านลุยงานค่ะ ควรอยู่กับบ้านลุยงานจะดี ฝันเห็นเมล็ดพืชเนี่ย แปลได้ว่าณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยท่านกำลังมีปัญหาในเรื่องความรักอยู่ ท่านกับคนรักเนี่ยสู้เหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะ ท่านจะมีปัญหากับคนรัก เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่ค่อยเข้าใจกัน หรือเป็นในลักษณะคบ คบซ้อน จะมีปัญหาเรื่องคบซ้อน ฝันเห็นเมล็ดพืชเนี่ยนะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยนะ ฝันเห็นเมล็ดพืชเนี่ย ท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหวย ให้ซื้อหวยกับคนที่อายุน้อยกว่า ตอนนี้มีคนน่ะอิจฉาริษยาท่าน ณ เวลานี้ตอนนี้มีคนอิจฉาริษยาท่าน ท่านควรตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงิน ไม่ควรพูดมาก ควรจะระมัดระวังคำพูดของตัวเอง ท่านควรจะระมัดระวังคำพูดของตัวเองให้มาก จากไพ่ชุดนี้ถือว่าอันเนี้ยมีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ได้มรดก ตอนนี้มีคนน่ะจ้องจับผิดท่านอยู่ ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินจากคนอายุน้อยกว่าค่ะ เลขนำโชค ศูนย์หกสอง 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 รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ